สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์นานาทุกท่านเช่นเคยครับผมมื้อนี้ก็ยังติดใจสงสัยครับกับเพนียดคอนสูงครับมื้อก่อนใส่แล้วบ่ได้นกครับ แต่มื้อนี้มาแต่เช้านะครับ เบิ่งสภาพ โอ้โห อากาศสุดยอดระดับขั้นเทพนะครับเนาะ สุดยอดอีหลีครับ มื้อนี้ครับมาครับพุ่นละครับสองอาจารย์เพิ่นครับ ครับบรรยากาศ อืมบ่ต้องสืบเลยครับผม เบิ่งครับสภาพไม้ครับ อืมหมอกสุดยอดอีหลีครับยอมรับเลยครับมื้อนี้มาตามตัวไม้ครับผมนะครับ อาจารย์นัทครับอาจารย์โกครับ มาแต่เช้าเช้ามืดครับ ครับตัวไม้ก็คือนั่นแหละครับ ไม้เก่าเหมือนก้อนนะครับที่ว่าลงคลิปไปแล้วนะครับตัวเสียงเล็กนะครับเนาะทีมงานบอกมาตามเอาให้ได้เด้ออาจารย์เด้อก็เลยมาตามลองเบิ่งครับ ครับ รอบที่แล้วผมใส่ต้นดูทางขวามือนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนต้นใหม่ครับ เพื่อสิให้นกได้เข้ามาหาค้อนจับน้อยลงที่สุดนะครับเนาะ เอามาลุ้นมาลุ้นกันครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว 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 รอบนี้สิเห็นผมคือเก่าหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับ ผมแอบอยู่ไกลอยู่ครับผม ขออนุญาตนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย คือเรียบร้อยไวแท้ครับ โอ้ รู้วิธีแล้วครับบาดนี้ใส่ค้อนสูงใส่จั่งใดเนาะครับเนาะ เอาครับผม สุดยอดเลยครับตัวหมายครับตัวเนี้ย เสียงเล็กนั่นล่ะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงก่อนเด้อครับบัดนี้ครับ อื้อฮือ ได้จนได้ครับ สุดยอดเลย เอาครับผมเรียบร้อยดีครับ เฉลยตัวหมายครับเดี๋ยวมาเช็คเบิ่งว่ามันแม่น ตัวผู้ตัวหมายบ่ครับ รูปลักษณ์สันฐานก็ตัวผู้แหล้วครับแต่ว่ามันขันมันบ่ทันได้คู่ครับตัวนี้ เขามาจับใกล้ๆก็ บินมาเลยเนาะครับเนาะ เช็คเบิ่งตูด ตะเกียบที่อยู่ครับแข็งเป๊ก ตัวผู้ของแท้ครับผม แน่นอนครับ ตัวหมายครับผม โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผมเอานกลงแล้วนะครับเนาะเอาใส่ ถุงแล้วไปเลี้ยงครับ เสียงโอเคอยู่ครับผม ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะลุ้นๆม่วนๆนำกันครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ